แล้วเอารถจากโตโกมาด้วยนะ โตโกเฮ้ยรถความ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
หายเลยเหี้ย ไอ้เหี้ย ใครย้อนไอ้เหี้ย พ่อเฮ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยเอ้ ย กราบแนบใจกกับรายการไม่โก Kori FushiNo ผมนี่ผมจะมาเล่นเกม ROBLOX กับอะไรมินิเกมที่ชื่อว่า Midnight Racing นะผมกับไอ้ริกนะริก จอห์นลืมวิก
Hell yeah
<laughs> เฮ้ยจอห์นวิกต้องไปเล่นเกมยิงไม่ใช่เหรอมันเล่นเกมรถได้ไงเนี่ย
อ้อผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลาย
<laughs> ผ่อนคลายด้วยนะ
หลังจากปวดหัวกับการฌาปนกิจซอมบี้
ชาปนกิจ <laughs> จอห์นวิกมาเปลี่ยนโบสใช่ไหมมาแข่งรถเนี่ย
มากลายเป็นพอวอลเกอร์สักวัน
โฟเกอร์ คนละเรื่องเลยเนี่ยเฮ้ยแต่ได้ข่าวว่าเดอะฟ้าเขาเอาจอห์นซีน่ามานะ <laughs> จากมวยปั้มเป็นนักแข่งรถเฉยเลยเนี่ย
เอ้ย
โอ้ยไอ้ภูแม่งก็ขับเร็วเกินนะตีนผีเนี่ยตีนผีจังเลยเนี่ยมึงแตะเบรกบ้างไหมเนี่ย
สปีด ไม่แตกก็แหกสิพี่ไม่แตกก็แหก
เฮ้ยได้ไปทางใหม่ยัง
ไปมาแล้วหลายครั้งด้วย
ไปแล้วหลายครั้งแล้ว
รถตกเหวหลายครั้ง โอ้โหแค่สภาพยางยังไม่เหลือเลยพี่
ออฟโรดโคตรเหี้ยเลย
จะแหกโค้ง
ใจเย็นนะ
ตอนนี้ไม่ได้
แล้วเอารถจากโตโกมาด้วยนะ โตโกเฮ้ยรถความ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ย
อีเป็ดบ้า
ไอ้เหี้ยอาการเป็นไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
อาการเป็นยังไงตัวกว่าจะมาสักทีข้างล่าง
ผมไปกินข้าวมา
กินข้าวหรือแข่งรถ
โอ้กินข้าวแล้วคนไม่เนียนหัดไปเรียนมาใหม่ซะเมื่อกี้ผมแอบถ่ายรูปด้วย2ช็อต
ไอ้แก๊งแอบถ่ายเดี๋ยว
ถ่ายภาพมุมสวยนะพี่ไม่ใช่ถ่ายแบบนั้นพี่
สวยเลย พี่ไม่ได้ฆ่าตัวตายนะ <laughs> อย่าเข้าใจผิดนะ กำลังดูวิวสวยๆอยู่โอ้
ผมไม่เข้าใจผิด
กำลังอินเลย
ไอ้ภูกับผม
แล้วใครมาจอดเชี่ยอะไรนี่เนี่ย ภูมิพรอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงจุดเกิดอ่ะ
เกิดเลยเหรอไปเดี๋ยวไปหา
เออ
เฮ้ยเอารถตะลุงมาด้วยเหรอเนี่ย
โอ้
คลาสสิกตะลุง
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยเสียงแสบหูไอ้สัตว์ เหี้ย
พี่รู้บอกว่าคือมัดแตงเลยนะเว้ย
มาแต่ง
เออ มาเต่งมัด
โอ้ยเอ้ยเอ้ยช่างมันกูมีทางหนึ่งนี่หว่ากูอีกทาง
เออไปพี่จะไปเล่นเลยทางนั้นจริงดิ
ทางไหนวะไอ้เหี้ยก็ทางตรงไปตรงไปตรงไปจะเลี้ยวทำไมอย่าเพิ่งดิโอ้โหมึงจะรีบอะไรนักหนาเนี่ย
ลองสักหน่อยพี่เสียดาย
ไม่ไม่มันไปได้หลายทางไอ้ตรงนั้นมันไปได้มันไปได้หลายทาง
ตรงไปก่อน พี่รู้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหเหี้ย <laughs> พี่มาถึงแล้วอยู่ไหนกันเอายังเอายัง
จอด โอ้
3
มีการ
3 2 1ไป ไอ้เหี้ยรถโคตรอื่นเลย
ไปลุย
ไอ้เหี้ยรถเต่าไอ้รถตะแก่แม่งเสียงแสบหูยิบหายเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้ ไอ้เหี้ย
โอ้ทางขึ้นเนินโอ้
ไอ้
โอ้ no
โอ้ยเหี้ยทางไอ้สัตว์ทางเหี้ยโอ้
ครับ
เฮ้ยเวียไอคนขับเรือนี่มึงไม่ถามสภาพ
โอ้ โอ้ ไอ้ลิกใจเย็นลิกใจเย็น โอ้
โอ้
โอ้ยเหี้ยขับยากขับยากสัตว์
ยัง
โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ เออ
เกือบ
ขับตรงไปแล้วเหี้ย โอ้ขับตรงไหม
โอ้ยเชี่ยพี่แต่กูเลี้ยวคนละทางกับพี่
อยู่ไหนเนี่ย ไอ้กูกดเปิดไฟแล้วไม่เปิด
ไปละไปละ
อย่าล่วงน้ำอย่าเลยไอ้ลิกใจเย็นนะตรงนี้นะเหวเลยนะ
โอ้โห รู้ดิ
ใจเย็น
ขับขนาดนี้โอ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วใครมาย้อนเนี่ยไอ้เหี้ย ใครย้อนไอ้เหี้ย พ่อ ไอ้เหี้ยเกือบแล้วลิกอ้าวภูมิไปไหนเนี่ยภูมิ
กำลังไปแล้วนึง
เอารถ
เราไปมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้โห
เทคนิคอะไรกัน ไอ้เหี้ยเกียร์สามไม่มีประโยชน์เลยตอนเนี้ย
โอ้ยโอ้ย no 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 โอ้
เอ้ย ชิบหายชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้
อันพี่
เหี้ยทางอย่างมืดเลยไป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 เลยโอเครอดรอดรอดไอ้ภูมิไหม
เออ ไอ้ภูมิเมื่อกี้เขาโค้งภาษาอะไรของกูวะเนี่ยเมื่อกี้เขาโค้งอะไรวะ
ภูมิ ไอ้ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
ผม
ไอ้ภูมิ เกือบแล้วนะเกือบแล้วภูมิเดี๋ยวพี่พาไปตีกะหรี่กัน
มี รถมีท่อพุ่งไม่ใจเย็น
พี่พาไปตีกะหรี่ความร้อน
ใจเย็น
โอ้โหเหี้ยทางอย่างมืดเลยอะ โหน่ากลัวว่ะ
เฮ้ยกด control เอ้ยกด control shift รถ control M อ่ะ ลองกดดิ control M
โอ้โหเสียงไอ้เหี้ยภูมิ หูจะแตก โอ้ย
เกรงใจรถกูด้วยรถกูนี่ท่อดังนะไอ้ชิ้นนี่
ไอ้เหี้ย
รถท่อดังกว่า โอเคคุณไอ้ภูมิไอ้ภูมึงมานี่ภูมิไปไหน
ตีกะหรี่ อย่าหลงป่านะเว้ยอะไรก็หลังนี่มีเหี้ยอะไรเนี่ย
เออไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรหรอ
ไอ้ภูมิมึงจอดรถทำเชี่ยอะไรแบบนั้นวะมึงจอดฟัง
ไอ้เหี้ยตะเกมนี้ ไอ้ไข่วะนะแขกไม่รับเชิญไข่วะนะไอ้ภูมิอ่ะ
โอ้โห ไอ้ภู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 จอดรถอยู่ทำไมมุมแบบนี้ทำให้กูอยากถ่ายรูปวะ
ตกใจเลยเนี่ย เออ
ถ่ายดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายรูปให้เดี๋ยว
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย ถ่ายเต็มที่ถ่ายเต็มที่เก็บบรรยากาศเต็มที่เพราะเดี๋ยวเราจะอาจจะไม่มาอีกแล้วก็ได้ มัวแต่แข่งรถไปเยี่ยวอะไรตรงนั้นภูมิห้องน้ำก็มี
ห้องน้ำก็มีให้เข้าไม่เข้าไอ้เชี่ยนี่
ไอ้ตรงนี้อาจจะเป็นจุดเยี่ยวก็ได้นะแข่ง
ไหนห้องน้ำ ไหนห้องน้ำ
ไม่มีหรอก
ไม่เห็นมีเลยห้องน้ำ
ตรงนี้ก็ได้มั้งตรงนี้เยี่ยวได้
โอ้โอ้
เออได้
เฮ้ยอาจจะเป็นจุดแข่งเยี่ยวก็ได้นะแข่งเยี่ยวทัวร์นาเมนต์
เฮ้ยอาจจะทำอันนี้ก็ได้เลยนะ
ยังไงวะ <laughs> จ่านะเว้ย กลัวแบบกลัวไปแล้วไม่กลับมาเลยนะ
เออ
มันมีอะไรวะเหี้ย
ส่งกล้องไปปั๊บโอ้
โอ้ยเหี้ย
ว้าวใครมาใครมาใครมาผู้ใดมา
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เปิดมาปุ๊บแข็งแรงปั๊บ
อาร์มี่มาวะ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อาร์มี่มาวะ
เราก็เฮ้ยอากาศเช้าแล้วดูดสูดอากาศ
ฝุ่น PM ทั้งนั้นเลย
ไอ้เหี้ย กินตดกูเมื่อกี้
PM
อาบน้ำมาอาบน้ำมาอาบน้ำมึงกะจะเหม็นตัวเลยไหมเนี่ยโอ้ยเหี้ยเกงในไม่เปลี่ยนเกงในก็ไม่ซักซกมกอีกเฮ้ยภูมิ
ปิดไฟหน้ารถ พี่เปิด พี่เปิด
ด้วยภูมิ
โอ้
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้ตูเหมือนเป็นช่างภาพประจำเกมเนี่ยใครอยากโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยอย่าเดินลึกนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าอย่าอย่า
ลึกไม่ได้ไม่ดีไม่ดีไม่ดีกลับเถอะกลับเถอะ
เฮ้ยอย่าเล่น
ไอ้เหี้ยชักไม่ดีแล้วตอนนี้
เอ๊ะโอ้โห
พาเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง กูว่า
สามรถญี่ปุ่นโอ้โหสามรถญี่ปุ่นโอ้โหหล่อเทพสต
สามรถญี่ปุ่น เนี่ยพี่ชอบคันดำสุดแล้วแม่งคลาสสิกถ้าเองแต่งรถล้อเป็นสีเนี่ยสีทองนะโอ้โหคลาสสิกสุดๆเลย
ไม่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 คันนี้มันแต่งไม่ได้
อ่ะแต่งไม่ได้เหรอไอ้เหี้ย
แต่งสี่ล้อได้แต่มันแต่งสี่ล้อได้มันเปลี่ยนสี่ล้อได้
เออใช่
อ๋อ สี่ล้อไงเป็นสี่ล้อไง สี่ล้อสีทองไง
โอเค
ไป ไป let's go โอ
พี่จะเปิดไฟหน้าครับพี่เปิดไฟหน้าค้างไว้ทำไมวะ
้ เปิดไฟหน้า ไม่ได้อยากจะเปิดเลย
มา
ลืม
รถตัวโอ้โหแสงครับ
พวกเองนำเลยพวกเองนำเลยเดี๋ยวพี่เป็นตากล้องให้
เล่นอะไรอยู่
ไอ้ภูมิเหี้ยดิฟสวยชิบหายเลยเหี้ยกล้วยเต็มสิบเลย เหี้ย
อันนี้สายเข้าโค้งอย่างแท้จริง
เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ใช่เบียดกันตกรถนะ
ทางขึ้นเขา
เล่นอะไรอยู่
มันเบียดกันไม่ได้พี่โอ้โหเบียดแซงมีโอ้โห ดี อย่างดีไม่เลิกแซงอย่างนี้เลยเอา
โห มีลมตดของรถด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยดิฟสวยชิบหายเลย ไอ้ผู้แม่งดิฟยังสวยเลยเหี้ย ดิฟได้ไงวะ กูดิฟบ้างดิ เฮ้ยได้กูได้ไม่แหกไม่แหก ไอ้ลิกไอ้ลิกใจเย็นลิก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  ถ้าเบรกถ้าไปต่ออีกหน่อยก็คือล่วงเลยนะอ้าวหยุดเลยตรงนี้เนี่ย
โอ้ชูชนข้างทางไปได้หนึ่งที
ชนไป1 EA
รุ่น
โอ้ยไอ้ตีนผีเหี้ยภูมิ
รุ่ นใหม่กับรุ่นกับ
ตีนผีอีก อ๋อใจเย็นลิกลิกลิก เทคนิครายการดิฟอันนี้
เน้นความเร็วเน้นความเร็วมากกว่า
ไอ้เหี้ยเล่นพี่เลนแล้ว
รีเลนโนเดเตอร์อะ
เริ่มสนุกสนานแล้วไง
เอ้ย เอ้ยเน็ตกูไปไง เกือบไปเมื่อกี้เกือบไป
เกือบละ ไม่ไม่ไอ้ ไม่ตอนนั้นไอ้กำลังแข่งกันอยู่อยู่แม่งเน็ตก็หลุดเฉยเลยอะ
เออ กูหลุดเฉยอ้าวหลุดด้วยเหรอ
เออใช่หลุด
เออ
หลุดกันทั้งเซิร์ฟอะหลุดกันทั้ง
หลุด
หลุดชิบหายเลยเกมเชี่ยนี่
เซิร์ฟอะ
เออ
หลุดบ่อยมากเลย
รถญี่ปุ่น3 คันดูมองเผินๆแล้วมันดูสูง
เดี๋ยวดิใจเย็นดิโอ้โหภูมิใจเย็นใจเย็น เฮ้ยในพระเอกเขาลงท่อไม่ใช่เหรอวะเขาแทบไม่ได้ดิฟเลยนะพระเอกไอพีน่า
ไม่ อย่าลงท่ออย่าลงท่อก่อนที่เราก็เดี๋ยวรถเสียสมดุล
นั่ นอะไรภูมิเลย
นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำจะไปแล้วคันนึง โอ้โหโอ้โหดู
โอ้ยเฮียแล้วมึงจะไปอ๋อ
ตาย
เฮียกูต้องเรียกพยาบาลรอไหมเนี่ย ปฏิตึงปฏิตึงเฮีย
เกรงใจรถสีขาวหน่อยเถอะ
โอ้ยภูมิไอ้เล่นเฮียอะไรเนี่ยภูมิ อ๋อเดี๋ยว ไอ้เหี้ยทางลัดไอ้สัตว์
รถใครจอดอยู่ตรงนั้นวะแบบ
ไอ้เหี้ยเอารถหายเหี้ยรถผีสิงเหี้ยละหลอน
เนี่ยคนขับมาถึงนี่แล้วอ่ะ
รถทำ โอ้ยควันไอ้เหี้ยควัน
เฮ้ยข้างบนเขามีอะไรกันอ่ะ
โอ้โหเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะ
เฮ้ยข้างบนเฮ้ยข้างบนเขามีอะไรกันนะ
ข้างบนไหนวะ
โอ้
หา
เฮ้ยดูดิดูดิไปดูดิ
มีโอ้โห
มีอีเวนต์อะไรกัน
ดิฟโอ้โหมันดิฟกัน
หาโปรเล่นแป๊บ
อะไรนะเย็ดกัน
ไอ้เช่
หาโมเล่น
นี่มึงจะโปรยันเกมนี้ไม่ได้นะ
เฮ้ย
มึงจะโปรเกมนี้ไม่ได้นะ